สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะไอวี่ก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูแลนะคะ สับปะรดสีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อว่า ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น Tillandsia นะคะ ionantha นะคะ ดูปากไอวี่นะคะ Tillandsia ionantha นะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆดูกันรอบๆก่อนเนาะ เขาจะเป็นพืชที่ไม่ต้องใช้ดินในการปลูกนะคะ เราก็วางเขาไว้เฉยๆแบบนี้นะคะ เขาจะหาอาหารเองนะคะ จะมีราก จะมีรากอยู่นะคะ ข้างล่างนี้นะคะ เวลาจะมีดอกนะคะ ตรงกลีบใบเขานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะ เป็นสีชมพูอมม่วงๆนะคะ แล้วก็จะมีดอกอยู่ประมาณห้าวันนะคะ ตัวนี้ไอวี่มาถ่ายไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะดอกเหี่ยวลงไปนะคะ ดอกเพิ่งโรยลงไปนะคะ ห้าวันที่ผ่านมานะคะ วิธีการดูแลนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไอวี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยว
นี้นะคะก็จะวางเขาไว้ลอยๆแบบนี้นะคะ
ย้ายกล้องมา
ไม่ต้องมีอะไรยึดติดนะคะ ก็วางไว้อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น กอใหญ่นะคะ ที่ยังไม่ได้แยกออกมานะคะ เวลาเราแยกนะคะ เดี๋ยวไอวี่จะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าแยกยังไงนะคะ เพื่อนๆ แยกเพื่อขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ไอวี่จะให้ดูว่าหลังจากที่เราแยกออกมาแล้วนะคะ ก็จะมี หน่อเล็กๆออกมานะคะ ด้านข้างนี้นะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ เห็นไหมคะ หน่อเล็กๆ อันนี้จะมีหน่อออกมานะคะ สองหน่อแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สองหน่อนะคะ อันนี้ก็มีหน่อนะคะ สองหน่อเหมือนกันนะคะ ใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจะเป็นสีม่วงๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีชมพู ม่วงแดงนะคะ ก็จะเป็นดอกนะคะ ตอนนี้ของที่บ้านเราก็ ยังไม่มีที่จะเป็นดอกนะคะ นอกจากอันนี้นะคะ อันเดียวเนาะ นี่นะคะ อันนี้ที่แยกไว้นะคะ ก็จะมีรากแล้วนะคะ วีก็จะให้ดู นะคะ ก็วางเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้น้ำตอนเช้านะคะ ให้เขาชุ่มๆแบบนี้นะคะ ก็วางไว้แบบนี้เลย ไม่ต้องมีอะไร ดินก็ไม่ต้องใช้นะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่แบบ ขี้เกียจรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย วางไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้นะคะ นะ สวยงาม อย่าลืมนะคะ สับปะรดสีรากอากาศนะคะ ตัวนี้นะคะ
แต่ไม้พวกนี้นะคะ ก็ไม่ชอบแดดแรงมากนะคะ ก็ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เพื่อนๆ ไม่ควรไว้ขอบหน้าต่างนะคะ เพราะว่าเขาจะแดดแรงจัดนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ใบนะคะ ไหม้ได้นะคะ Tillandsia นะคะ เป็นชื่อสกุลของพืชในตระกูลบรอมิเลียสนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ มีมากกว่า ห้าร้อย ชนิดนะคะ หากนับรวมกับลูกผสมใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ก็ประมาณ แปดร้อย ชนิดแล้วนะคะ การกระจายพันธุ์นะคะ ตั้งแต่บริเวณ ทางใต้นะคะ ของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ แล้วก็ เติบโตมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงที่บ้านเราเมืองไทยแห่งนี้จ้ะ พืชตระกูลนี้นะคะ จัดเป็นพืชอากาศโดยแท้จริงนะคะ และเป็นพืชทนแล้งนะคะ สามารถทนแล้งทนอากาศร้อนได้ดีนะคะ เพราะมีการสร้างหมู่เซลล์เก็บน้ำไว้ที่ใบนะคะการใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยกล้วยไม้แบบเกล็ดนะคะ ละลายน้ำจนเจือจางนะคะ ให้ทุกหนึ่งเดือนหรือสิบวันต่อครั้งก็ได้นะคะ ตามความสะดวกนะคะ หรือว่าจะไม่ให้เลยก็ได้นะคะ โดยปกตินะคะ Tillandsia นะคะ จะไม่ค่อยมีโรคทางใบหรืออะไรก็ตามนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ จะโดนแต่แมลงนะคะ หนอนแล้วก็หอยทากนะคะ มากัดกินตามใบนะคะ พวกนี้นะคะ ถ้ามีนะคะ ให้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เมื่อพบว่าต้นถูกแมลงรบกวนนะคะ
นี่นะคะ เพื่อนๆ เวลาแยกนะคะ มันจะมีหน่ออย่างนี้นะคะ เราก็ดึงออกได้เลยนะคะ วิจะดึงให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดึงออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้นะคะ วางเขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นต้นเพิ่มขึ้นมาให้เรานะคะ นี่นะคะ ดึงให้ดูเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะได้ต้นใหม่นะคะ อีกหลายต้นเลยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ตามตลาดนัดต้นไม้นะคะ หรือว่า ในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ มีขายทั่วไปเลยจ้า ราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไอวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามไอวี่ไว้นะคะทุกคน ไอวี่มีเคล็ดลับในการเลี้ยงต้นไม้ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้เพื่อนได้ทราบกันจ้า อ้ออลืมไปเลยนะคะ ปุ๋ยนะคะก็ไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่แบบสบายๆนะคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไอวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ไปเลยจ้า